สวัสดีครับ เฮ้ย อย่าทักกัน เฮ้ย มาแล้ว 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 มาเปิดคลิป การเดินทางไกล มาแล้ว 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 มาเปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง มาแล้ว กด FK เปิดประตูหน่อย นี่ลัมโบกินี่ เดี๋ยวมอส มันคือไอ้นั่นยา มันหก เติม 100 เสร็จก่อน ได้ยัง หมดแล้ว ไม่เป็นไร ฮ่าฮ่าฮ่า